เก็บเรื่องราวดีๆส่งต่อให้เพื่อน
แป้งเช็คไลท์ให้หน่อย
ปล่อยปูกันที่ สถานตากอากาศบางปูค่ะ
ใช่แล้วครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของกองทัพบกนะครับ ใช้สำหรับในการฟื้นฟู หลังจาก ที่ เหมือนมีเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ก็ที่เป็นการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจครับ วันนี้เราก็มาปล่อยปูกันครับ ซึ่งจำนวนปูเนี่ย 333 โล เยอะมากครับ
ใช่ค่ะ
เอาลองตักได้ไหมเนี่ย
ได้ โอ้ยจะตัด
หลบกล้ามเขานะครับเป็นเนี่ยหนีบกล้ามก่อน เวลาจับปูต้องหนีบกล้าม
เห็นไหม
นี่คือท่าที่ถูกต้อง
ไม่เดี๋ยวดึงมือกันก็ได้อ่ะ
แล้วบีบกล้ามเขา
ระวังวิ่งนะตัดทีละตัว
เขาจะไม่
ของวีไปไหนแล้วอะ
ให้ลงเลยของหนูให้พี่เขาจ้ะ
เขาหนูดุมากเลยเขานอนหงายมาเลย
เออ
นะไม่ต้องไปกลัวแทนหรอกนะ ใช่ไหม
ผู้ชำนาญ
มันหนีบก็หนีบลงนี่แหละไม่ได้หนีบโยมหรอก
ตัวเมีย
ทำเป็นกลัวแทนแหม มันเนี่ยเวลาที่มันเนี่ยมันกลัวเรามันก็ เดี๋ยวมันก็ปล่อยเราเอง มันไม่หนีบตลอด ใช่ไหม
กันไกลเลยยังมีปะ
เวลานั่นน่ะเขี่ยข้างหลังเขี่ยกระดองเขี่ยกล้ามให้มันคว่ำลงไม่ยังไงท้องคว่ำลง เพราะว่าส่วนมากจะลงด้านหลัง นั่นแหละ คือใครอยู่ใกล้ๆหลวงลุงนี่ต้องไว้นะ
กาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียม เห็ดหลินจือแดง ออร์แกนิก ส่วนผสมที่มีรสชาติเฉพาะตัวของออร์แกโนกาแฟดำ
กาแฟ
ลาเต้ สุพรีม มอคค่า และชาเขียวค่ะ
ออร์แกโน่ กาแฟออร์แกนิกที่เราดื่มค่ะ